แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูกันว่าหลังจากที่ครม.เคาะเติมเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สี่ร้อย บาทนาน สอง เดือนนะคะ มาดูกันว่า โอนเข้าบัตรให้วันไหนวันที่หนึ่งนี้ได้รับหรือไม่นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เราจะไปอัปเดตสำหรับตารางโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ รับรวมทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อย บาท และรายการของวันที่หนึ่งไม่สามารถถอนเป็นเงินสดและไม่สะสมในเดือนถัดไปนะคะ ไปดูรายละเอียดกันนะคะ ทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะคะ วงเงินซื้อสินค้า สองร้อย และ สามร้อย บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน กรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ารถบขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่ารถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่ารถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล หรือคสมก ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ และวันที่หนึ่งยังไม่มีการโอนสำหรับการเติมเงินเพิ่ม สี่ร้อย บาทนาน สอง เดือนนะคะ จะไปเติมเงินให้ในเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ยังรับปกติเหมือนเดิมอยู่นะคะ นั่นก็คือยอดรวมที่จะรับในวันที่หนึ่ง สองพันหนึ่งร้อย บาท และรายการอื่นๆของเดือนสิงหาคมยังเหลืออีก สาม วันที่จะมีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ ทุกวันที่ สิบห้า ของเดือน เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ท่านได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาทนะคะ รายการของวันที่ สิบห้า ถอนเป็นเงินสดและสะสมได้ ทุกวันที่ สิบแปด ของเดือนนะคะ เงินคืนค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาท เงินคืนค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาท รายการของวันที่ สิบแปด สามารถถอนเป็นเงินสดและสะสมได้ และทุกวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเบี้ยความพิการนะคะ รายการของวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน สามารถถอนเป็นเงินสดและสะสมได้ สรุปก็คือวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนจะยังไม่ได้รับการเติมเงินเพิ่ม สองร้อย บาทนาน สอง เดือน หรือเติมเพิ่มเข้ามา สี่ร้อย บาท จะเป็นไปรับในเดือนกันยายนและตุลาคม หกห้า นะคะ อัปเดตล่าสุด ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า